สีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต
ควาย ติดคุกแน่นอน สวัสดีแขกผู้ไม่เกิดกันทุกคนด้วยนะฮะและในวันนี้นะครับมาอยู่กับผมในช่องศรีหนุ่ม และในวันนี้นะผมจะพาน้องเทคนะครับไปกินชาบูโดยใช้วัยรุ่นคนละครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนไปด้วยนะ แล้วก็นำน้องเทคของเพื่อนเนี่ยไปด้วย โอเค จะมีกี่คนก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้หิวละไปกัน
เนี่ยชอบแกล้งน้อง
น้องชื่ออะไร
ชอบแกล้งน้อง
น้องชื่ออะไร
ชื่อนุ่นค่ะ
เออ คนนี้ล่ะ
ชื่อกัน
คนนี้ล่ะ
ชื่อวิวค่ะ
คนนี้ล่ะ
แล้วจังหวะเหยียบ
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อพึ่ง น้องชื่อพึ่ง
ชอบทำท่า เดี๋ยว
อุ้ยไม่เอา พอแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่กับลูกหลานทั้งหลายนะครับ
อ่อนเรื่องมาแล้วอ่อนเรื่องมาแล้ว
เราต้องถ่ายน้อง โอ้ไหว้สวยนะแชมป์ไหว้สวย พร้อมแล้วไปต่อ ไป โอเค ถึงแล้วนะ <laughs> อะไร รู้รักกาไก่ เออ จบ อ๋อหรือว่า กำลังอร่อยพอดีเลยเมื่อกี้ หนึ่งสองสาม ดูก่อน
พอเดินเข้าไปแค่ เอ้า แม่ไม่ใช่
อย่างสีเหลือง
Yellow
ข้าวโพดป๊อปคอร์น
corn corn
สีเขียว
Green
ถ้วยจานจานชนะ
ชาม
โซ่ยเลยสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับช่อง สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับ
ไปวันอย่าง
ช่องท่านศรีหนุ่มนะคะแต่จะอยู่ในช่วงปิ่นมาซอยค่ะ
สีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้
ควาย ติดคุกแน่นอน นี่คือสีหน้าของคนที่กินอร่อยครับ และนี่คือสีหน้าของคนที่กินแต่ผัก และนี่คือสีหน้าของคนกินไม่หยุด
สวย อุ้ย
สีเหลือง
yellow
มีด
อีโต
จิ้งเหลน
แพลน
โอ้โห อันนี้อร่อยมาก อือหือ อือหือ บ่าวทัดก็แบบ นี่คือการเดินไปกินไอติม ไปไปไปเอา ไม่ใช่ ผิด ผิดทาง ผิด มานี่
อะไรเอ่ยอร่อยสุด
ถามอะไรเนี่ย
อะไรเอ่ยอร่อยสุดตอบสิ
ชาบู
คนกิน
โอ้
ถามสิทำไม
เหนื่อย ทำไม
เพราะเรากินไง ถ้าเราอร่อย ถ้าใจเราอร่อยมันก็อร่อย
โอเค หนึ่ง สอง สาม ห้า ไป นี่คือการตักไอติมที่แข็งแกร่งที่สุด อ้าว
แต่งง่ายเหรอ
เอ้า ทำไมวันนี้มันตักง่ายวะ
ค่ะเราอยู่ในช่วงรายการอีกแล้วนะคะ พิมพ์มาโซยค่ะทุกคน อืม
เย็น <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยเหมือนคนกินเลยค่ะ
โอ้โห เกิน
เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยัง เราเนี่ยทำภารกิจอยู่นะคะ ตอนนี้ทุกคน อุ้ยไส้ออก
อ่ะ วัยรุ่นสแกน
มาสนุกกันร้องลั่นเฮฮาเพลงเจ้าหมดแล้วไม่มีปัญหา